It's all about humanity.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีข่าวนะครับ จริงๆ จะพูดว่าข่าวก็ไม่เชิงนะครับ แต่ว่ามันคือทฤษฎีสมคบคิดนะครับผมที่หลายๆ คนเนี่ยคิดกันไปต่างๆ นานา แล้วก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้เลยนะครับสำหรับผม ดังนั้นนะครับผมถึงเลือกที่จะนำหัวข้อนี้ครับมาพูดมาคุยแล้วก็มาถกกันนะครับว่ามันเป็นไปได้ไหมนะครับผมเรื่องขายฝันเนี่ยขอให้บอกเลยครับ Jinzwaru ถนัดนะฮะเรื่องของเรื่องนะครับผมก็คือเมื่อวานนี้ครับผมวันที่ 14 เดือนตุลาคมปี 2020 นะครับผมก็คือมีการเปิดตัว iPhone 12 แล้วเรียบร้อยนะครับใครนะครับผมที่เล็งๆไว้อยู่ตอนนี้ก็สามารถไปดูสเปค แล้วก็สามารถดูความสามารถของเจ้า iPhone 12 ผ่านเว็บไซต์ของ Apple ได้เลยนะฮะแต่ประเด็นที่วันนี้ที่เราจะมาพูดกันนะครับก็คือในส่วนของการพูดถึงสเปค แล้วก็พูดถึงเรื่องของการเล่นเกมนะฮะในส่วนของหัวข้อนี้ครับผมทาง Apple ได้ทำการเลือกบริษัท Riot มาเป็น partner ในการเปิดตัวเกม และมีการหยิบยกเกมที่จะนำมาเป็น partner ด้วยนั่นก็คือเกม League of Legends Wild Rift ถ้าเกิดว่าเรามองย้อนกลับไปนะครับผมคนที่สามารถเล่นช่วง Close Beta ของเกม League of Legends Wild Rift ในประเทศไทยเนี่ยมีสิทธิ์ในการเล่นของ iOS แค่ 10,000 ID เท่านั้นนะครับผมอาจจะมีบวกลบมากเล็กน้อยนะฮะแล้วแต่กรณีไป แต่ว่าลักษณะแล้วจากรอบแรกเนี่ยมีคนได้ test เพียงแค่ 10,000 คนเท่านั้นนะครับส่วนรอบ 2 นี่คือไม่มีเลยนะครับไม่มีข่าวอะไรมาใดๆทั้งสิ้น โดยขึ้นหัวข้อในตัวของเว็บไซต์ว่ารอติดตามข่าวสารต่อไป ซึ่งจากจุดนี้นะครับผมก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกท้อแท้แล้วก็สิ้นหวังกับคนที่ใช้งานตัวของ iOS ไปแล้วเรียบร้อยนะครับมีหลายคนนะครับผมที่พูดว่าทำไม iOS ถึงทอดทิ้งนะครับทำไม iOS ถึงไม่สามารถเล่นได้นะฮะแต่กระแสนี้นะครับผมก็ถูกกลับมาพูดอีกหนึ่งครั้งครับผมเพราะว่าวันที่ 14 เดือนที่ 10 ปี 2020 ที่ผ่านมานี่เองครับ iPhone 12 ถูกเปิดตัวนะครับผมแล้วก็มีประเด็นคือในส่วนของการพูดถึงเรื่องเกมครับ เกม League of Legends Wild Rift โผล่ขึ้นมาแล้วโผล่ขึ้นมาไม่พอนะครับผมมีคุณไมเคิลชอนะครับซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ Exclusive ของทางค่าย Riot เนี่ยออกมาพูดด้วยตัวเองเลยนะครับผมว่าระบบตัวเกมถ้าเกิดว่ามีการเล่นกับ iPhone 12 เนี่ยก็จะแรงอย่างนั้นแรงอย่างนี้ การเล่นดูดีนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้อย่างราบรื่นเลย แล้วที่สำคัญครับก็เป็นการเปิด World Premiere นะครับหรือว่าครั้งแรกของโลกเลยนะครับที่เราได้เห็น gameplay ของตัว Lee Sin ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ Exclusive มากๆหลายๆคนเนี่ยไม่คาดคิดนะครับผมว่าตัวละคร Lee Sin เนี่ยจะโผล่มาในเกม League of Legends Wild Rift ได้ เพราะหลายๆคนก็บอกเลยครับว่าตัว Lee Sin เนี่ยน่าจะเป็นแชมเปี้ยนอันดับสุดท้ายแล้วละมั้งที่จะโผล่มาใน Wild Rift เพราะลักษณะการเล่นเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับปรากฏว่าทาง Riot เนี่ยยอมที่จะเอาแชมเปี้ยนตัวนี้เนี่ยมาเปิดตัวนะครับผมทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกตกใจมากๆ แล้วก็มีการคิดต่างๆ นานาเป็นทฤษฎีสมคบคิดกันหลายแบบนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแชร์ให้ฟังกันละกันนะว่าหลายๆคนมีทฤษฎียังไงบ้าง จากที่หลายๆคนนะครับผมได้ทำการศึกษาแล้วก็ทำการเดากันไปต่างๆ นานาเนี่ยก็ได้ทฤษฎีหนึ่งทฤษฎีขึ้นมา แล้วผมจะ mark ไว้กลางคลิปชัดเจนเลยครับว่า นี่เป็นเพียงทฤษฎีและแนวคิดเท่านั้น ไม่ใช่ข่าวจริง ห้ามนำไปอ้างอิงเด็ดขาดเลยนะครับ ถือว่าเป็นการฟังกันไปขำๆแล้วกันเนาะ มันเป็นอย่างนี้ครับ ก็คืออย่างที่เรารู้กันครับผมว่าถ้าเกิดว่าเรารอไปอีกไม่กี่วันเนี่ย วันที่ 27 ตุลาคมนี้นะครับผมก็จะครบรอบวันเกิด 11 ปีของเกม League of Legends แล้วเรียบร้อย แล้วประเด็นคือ iPhone 12 และ iPhone 12 Pro นะครับผมจะถูกเปิด Pre-order ในต่างประเทศนะครับ วันที่ 16 ตุลาคมปี 2020 และจะทำการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมเป็นต้นไป ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยครับผมมองแล้วนะฮะก็คิดว่าเฮ้ยวันที่ 23 กับวันที่ 27 เนี่ยห่างกันไปสัก 4 วันเท่านั้นเองนะ มันเป็นไปได้ไหมที่จะมีการร่วมมือกันระหว่าง Apple และตัวของ Riot ในการเปิดตัวเกม League of Legends Wild Rift ใน iOS อีกครั้งหนึ่ง หรือเป็นไปได้ไหมที่วันที่ 27 ตุลาคมนี้จะมีประกาศพิเศษออกมาจากทาง Riot นอกจากตัว Dev Diary และข้อมูลอ้างอิงอีกหนึ่งอย่างนะครับผมก็คือการที่ในเพจ League of Legends Wild Rift ใน Thailand นี่แหละครับ มีการคอมเมนต์ชัดเจนนะครับผมว่าจะไม่มีการรีแล้วนะฮะคำว่าไม่รีในที่นี้เนี่ยอาจจะหมายถึงไม่รีเงินนะครับผมแล้วก็การเติมเงินนะ ถ้าตัวของ Stack นะครับผมกับตัวของการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะรีอยู่นะครับคำถามถามว่าเป็นไปได้ไหมที่วันที่ 27 ตุลาคมนี้จะมีการประกาศเกี่ยวกับเรื่องของการเปิด Open Beta ก่อนกำหนดหลายๆ คนก็เริ่มคิดไปทางเดียวกันนะครับผมว่าเฮ้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้นะ เพราะทาง Apple เนี่ยก็เป็นค่ายใหญ่นะครับผมรวมถึงทาง Riot เองเนี่ยก็เป็นค่ายที่อยากจะทำอะไรก็ทำนะครับผมเซอร์ไพรส์เราอยู่ตลอดเวลา ถึงขนาดให้เกียรติตัว Apple ในการเปิด World Premiere Gameplay ของ Lee Sin เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ดังนั้นนะครับผมหลายๆคนเนี่ยก็คาดการณ์ไว้นะครับผมว่าในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ Riot น่าจะมีประกาศสำคัญนะครับผมอาทิเช่น การเปิดตัวแชมเปี้ยน Lee Sin อันนี้คือเบาะสุดแล้วนะครับผม อันดับที่ 2 นะครับก็คือทาง Riot ประกาศคู่กับ Apple ว่าจะทำการเปิดให้ผู้เล่น iOS สามารถเล่นได้มากยิ่งขึ้นในช่วง close beta และข้อ 3 นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ นั่นคือประกาศวัน Open Beta พร้อมกับวางจำหน่าย iPhone ถ้าเป็นอย่างนี้จริงนะครับ บอกเลยนะครับผมว่าใครก็ตามที่พูดว่า iOS ลูกเมียน้อยนี่ไม่ใช่นะฮะ เป็นนางเอกนะครับผมเป็นลูกเมียหลวงเลยทันทีเลยฮะต้องรอดูนะครับ เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าเกิดมีการประกาศอย่างนั้นจริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าเงือกกันไปตามแถบเลยนะครับผม แต่ก็ยังว่าแหละครับหลายๆคนก็อาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันรู้สึกไม่แฟร์นะ เพราะทาง Android เนี่ยได้มีการทดลองเล่นมาก่อนแล้วบ้างเอ้ยล่ะ หรือว่ามีการเติมเงินมาเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นส่วนของ Riot แล้วนะครับว่าจะมีการวางแผนวางหมากยังไง ถ้าจะมีการเปิดในช่วง Open Beta ในช่วงนี้จริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าทางที่ดีที่สุดนะครับก็คือการรีทุกอย่างใหม่หมดครับ ยกเว้นเงินกับเรื่องของตัว skin นะครับที่หลายคนซื้อไป คืนเงินไป คืน skin ไปนะครับผมแต่ว่าเรื่องของระดับ rank เรื่องของ gameplay ทุกอย่างต้องรีนะครับผมเพื่อความแฟร์ของแต่ละฝ่ายนะครับผมแต่ยังว่าแหละครับใครได้ลองก่อนหลายๆคนก็อาจจะเครียดเรื่องนี้ไปนะครับแต่ว่ายังไงซะนะครับผมก็ถือว่าเป็นการตลาดของทาง Apple หรือว่าทาง Riot นะครับยังไงนะครับผมเราก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าทาง Riot เนี่ยจะวางแผนอะไรไว้หรือเปล่าหรือว่าทาง Apple เนี่ยจะมีประกาศ product อะไรเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปว่านี่เป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นนะครับผมห้ามนำไปอ้างอิงเด็ดขาดถือว่าเป็นการมาเล่าให้กันฟังขำๆแล้วกันเนาะไหนๆก็ไหนๆนะครับผมตอนนี้ช่อง Jinzwaru นะครับผมกำลังเริ่มโปรเจกต์สำคัญนะครับนั่นคือโปรเจกต์หัดเล่น Wild Rift The Series นะครับผมซีรีส์นี้จะเป็นเรื่องของการพูดถึงพื้นฐานต่างๆของเกม League of Legends Wild Rift สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนไม่รู้จักเกม League of Legends มาก่อนแล้วอยากจะเริ่มรู้จักพื้นฐานต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มปูให้ตั้งแต่พื้นฐาน 1 2 3 4 5 แล้วเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมเน้นพูดเร็วพูดไวกระชับเข้าใจง่ายแล้วสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างทันทีนะครับยังไงก็ขออนุญาตฝากผลงานนี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างไว้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะฮะเมื่อเวลาคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเราจะได้ดูพร้อมกันนะที่สำคัญที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับและตอนนี้นะครับผมช่อง Jinzwaru นะครับมีระบบสมาชิก Membership แล้วเรียบร้อยนะครับผมสามารถไปกดสมัครรับสิทธิพิเศษด้านล่างข้างๆปุ่ม Subscribe ได้เลยถ้าเกิดเพื่อนนะครับผมอยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift นะครับหรือว่าเกี่ยวกับตัวผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru นะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเข้าร่วมกลุ่มนะครับผมค้นหาเพื่อนเล่นเกมต่างๆสอบถามปัญหาหรือว่าหาแนวทางในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift นะครับก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูนะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลยหรือว่าจะเข้าไปด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะครับอย่าลืมตอบคำถามด้วยนะถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมต้องการหาเพื่อนเล่นเกมมีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นนะครับผมชวนเพื่อนเล่นเกมต่างๆหรือว่าจะเป็นการฝึกวาดรูปหรือว่าเป็นการสอนการบ้านกันนะครับก็สามารถเข้าร่วม Discord ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคเรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า